สวัสดีครับผม artarunvich นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับในการอัปโหลดไฟล์เข้าไปบน YouTube ได้โดยตรงผ่านโปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะครับวิธีการทำยังไงนะครับผมไปดูกันเลยครับผม สำหรับวิธีการที่จะให้โปรแกรม Premiere Pro นะครับหรือว่า Media Encoder นะครับที่เราตัดต่ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะให้มัน Export ไฟล์แล้วก็สามารถ Direct ตรงไปยังช่องทาง YouTube Facebook นะฮะหรือว่าเซิร์ฟเวอร์ต่างๆที่เรามีเอาไว้นะครับผมสามารถทำงานแบบนี้ได้เลยนะฮะง่ายๆด้วยนะฮะแล้วก็ช่วยประหยัดเวลาในการที่เราจะอัปโหลดไฟล์ได้ด้วยนะครับผม วิธีการทำนะครับผมหลังจากที่เราตัดต่ออะไรเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วเราต้องการจะexport ไฟล์นะครับแล้วก็อัปโหลดไปยัง YouTube ได้แบบอัตโนมัติเลยนะฮะเราไปที่นะครับไฟล์นะครับผมแล้วเราก็เลือกไปที่ export นะครับ นะฮะแล้วเลือก media นะครับก็คือการตั้งค่า export ธรรมดาธรรมดาธรรมดานั่นเองนะฮะหรือว่ากด Ctrl M นะครับเป็นคีย์ลัดนั่นเองนะจากนั้นนะครับผมโปรแกรมมันจะเรียกหน้าจอสำหรับ export setting นะครับผมหลังจากที่เราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับให้เราไปที่ Public นะครับผม Public นะฮะตรงนี้มันจะมีเมนูแล้ว Public นะครับผมให้เราขยายหน้าจอมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะได้ดูเต็มๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ โอเคตรงนี้นะมันจะมีAdobe Creative Cloud นะครับเราสามารถที่จะลิงก์เข้าไปบน โฟลเดอร์ Creative Cloud ได้เลยนะฮะซึ่งถ้าใครใช้ Creative Cloud ของ Adobe อยู่นะฮะก็ จะมีโฟลเดอร์นี้มาให้ทุกเครื่องที่มี Creative Cloud ของเราก็จะสามารถเห็นไฟล์นี้ได้เลยในส่วนของ Adobe Stock นะฮะ Adobe Stock ก็สามารถที่จะล็อกอินแล้วก็ถ้าใครทำพวก Footage Stock นะฮะเกรดสีอะไรต่างๆ crop อะไรเรียบร้อย10วิ20วิหรือ30วินะ Footage นั้นเราสามารถที่จะล็อกอินผ่านตรงนี้ได้โดยตรงเลยให้มันอัปโหลดไปได้โดยตรงเลยนะครับ Behance นะครับผมBehance ก็ใช้ได้นะครับ Facebook นะครับแล้วก็สามารถล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยแล้วก็เลือกเพจเลือกอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็FTP นะครับสำหรับคนที่มี FTP หรือว่าอยากต้องการที่จะอัปโหลดไปยัง FTP Server ของเรานะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้ FTP อยู่สามารถที่จะล็อกอินผ่านตรงนี้ได้โดยตรงเลย Twitter นะครับผม Twitter ก็สามารถอัปโหลดได้นะครับ Vimeo นะครับผมมี Vimeo ด้วยแล้วก็สุดท้ายนะครับผม YouTube นั่นเองสำหรับ YouTube นะครับให้เรากดติ๊กนะครับผมนะจากนั้นแล้วก็เลือกไปที่ Sign in นะฮะให้เราทำการโปรแกรมนะครับมันจะ ไปถามนะครับผมว่าเราจะต้องการ Sign in ไปที่อะไรนะตรงนี้นะฮะมันเด้งเข้ามาบน Chrome เลยนะฮะแล้วก็ให้เลือกที่อีเมลที่เราต้องการที่จะ Sign in ก็คืออีเมล ที่เราใช้บน YouTube นั่นเองที่เราจะอัปโหลดเข้าไปนะครับในตรงนี้ผมนะมี2อีเมลก็เอาไว้เป็นอีเมลส่วนตัวกับอีเมลงานนะครับผมจะทำเป็นอีเมลส่วนตัวละกันนะครับผมตรงนี้โปรแกรมมันจะทำการล็อกอินนะฮะ แล้วตรงนี้มันจะบอกว่าAdobe Media Encoder เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ manage account YouTube ของเราได้แล้วนะครับให้เราทำการกด allow นะครับผม ก็คือการยอมรับให้มัน ใช้สิทธิ์ของเรานะครับตรงนี้ก็กด allow ไว้นะครับ โอเค หลังจากที่โปรแกรมนะครับ ล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ยอมรับเข้ามาแล้วนะฮะตอนนี้มันก็จะตั้งค่าได้นะครับผมว่าจะขึ้นชื่อว่า ชื่อของเราเองนะครับผมชื่อของเราเองแล้วก็ Channel นะครับผม Channel ของเรานะฮะเราสามารถเลือก Channel ได้นะถ้าใครมีหลาย Channel ใน Gmail หรือใน YouTube นั้นมันก็จะมีหลาย Channel นะครับสามารถที่จะ add เพิ่มได้นะครับ แต่ใน Channel นี้ผมเป็น Channel ส่วนตัวนะครับเอาไว้อัปโหลดงานให้ลูกค้าดูเฉยๆนะครับ Playlist นะครับผมเราสามารถที่จะเลือก Playlist ได้นะครับ มีเยอะเลยนะฮะโอเค Title นะครับผม Title ตรงนี้เราสามารถที่จะใส่ Title ได้นะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่ Title ว่า Test แล้วกันนะครับ Test Upload ครับ description นะครับผม description ก็รายละเอียดของคลิปต่างๆ เราสามารถที่จะ add ได้เลย ตรงนี้ผมก็ test นะครับผม 1080p นะครับ upload privacy นะครับผม privacy ก็ basic ก็คือสามารถที่จะอัปโหลดไปแล้วเนี่ยให้มันออนไลน์หรือว่าเป็นสาธารณะได้ทันทีนะทุกคนก็จะมองเห็นนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่อัปโหลดให้แค่ลูกค้าดูเฉยๆนะไม่อยากให้แบบคนอื่นเห็นนะฮะเอาแค่แบบเอาลิงก์ให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้าดูนะครับ สามารถที่จะเลือกเป็นที่ unlist ก็ได้นะครับผมตรงนี้ผมใช้บ่อยนะครับ เพราะว่าบางทีการอัปโหลดงานไปให้ลูกค้าดูเขาก็สะดวกในการดูบน YouTube นะฮะแล้วก็ไม่อยากให้ใครเห็นก็สามารถเลือกที่ unlist หรือว่าไม่ใช่สาธารณะนั่นเองนะครับ ตรงนี้แท็กนะครับผมเราสามารถที่จะใส่แท็กได้ก็เหมือนการทำ YouTube ทั่วไปนะใส่แท็กต่างๆวิดีโอเพื่อให้คนอื่นค้นหาคลิปเราเจอนะครับตรงนี้มาที่ Custom นะครับ Custom Thumbnail นะฮะเราสามารถเลือก Custom Thumbnail ได้นะครับ มันจะมี Frame from Source Video หรือว่าจะอัปโหลดไฟล์เข้าไปนะครับตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกวินาทีที่เราต้องการได้นะครับผมตรงนี้มันก็จะมีให้เราติ๊กนะครับ delete locate นะครับผมไฟล์ after upload ก็คือว่าหลังจากที่ export ไฟล์ออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็อัปโหลดไปแล้วเนี่ยเราต้องการลบไฟล์นี้ในคอมด้วยหรือไม่นะครับผมก็คือเอา master ไฟล์เนี่ยลบทิ้งใหม่นะครับ <laughs> จริงๆมันไม่ควรลบนะฮะ <laughs> ไม่ควรลบนะฮะเราควรที่จะปล่อยเอาไว้นะครับ อย่าไปลบนะครับผมปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ เราต้องมีไฟล์ original นะครับผมในการที่จะเผื่อฉุกเฉินนะครับผมทีนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการ export ไปเลยนะครับ โดยตรงเลยโดยที่ไม่ต้องใช้ผ่าน Media Encoder ใดๆ หรือว่ากดคิวใดๆนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องการใช้นะครับ โอเค ผมก็จะทำการกด export
และสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนตัดต่อวิดีโอนะครับผม ตอนนี้ผมมีเปิดคอร์สออนไลน์สอนตัดต่อวิดีโอแล้วนะครับ ชื่อคอร์สว่า Fast to Video Editor นั่นเอง โดยคอร์สนี้นะครับผมเหมาะสำหรับทุกท่านเลยนะครับที่อยากจะเรียนตัดต่อวิดีโอจริงๆจังๆนะครับสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ หรือแม้แต่ต่อยอดในงานของท่านเองได้นะครับผมหากท่านใดสนใจเรียนนะครับสามารถที่จะเข้าไปใน Facebook Page นะครับผมหรือว่าเข้าลิงก์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับใน description ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับแล้วเราไปเจอกันในคอร์สนะครับ
Export ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้มันจะมีไฟล์อันนี้เกิดขึ้นมานะครับที่ผมเพิ่งสร้างนะครับทีนี้เจ้าโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยมันกำลัง uploading ไฟล์อยู่นะฮะก็จะเห็นว่ามี estimate time remaining อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะแล้วเราไปลองดูใน YouTube ของเรานะครับผมให้เราเข้าไปที่Studio นะ Creative Studio นะครับผมมันจะ ถ้าเรากดไปที่เนื้อหาเนี่ยครับมันจะขึ้นว่าเนี่ยไฟล์เนี่ยมันกำลัง test upload นะก็คือชื่อไฟล์ที่เราเมื่อกี้นี่แหละครับที่เราตั้งใหม่นะครับมันกำลังอัปโหลดอยู่นะครับผม แล้วก็ผมขอเสริมนิดนึงนะสำหรับคนที่ ช่วงที่กด authorize ไปแล้วนะครับในการล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ยในอีเมลของเราหรือว่าในมือถือของเรามันจะมีการให้เรากดยอมรับสิทธิ์นะครับอย่าลืมนะครับผมกดยอมรับสิทธิ์เพื่อให้มันเข้าใช้งานได้ด้วยนะครับผมโอเคตอนนี้โปรแกรมก็ทำการ อัปโหลดไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะฮะตอนนี้นะจะเห็นว่าตัว ที่ผม ใช้ไปเนี่ยนะครับผมก็คือ test upload เนี่ย ไฟล์ test upload เนี่ยกำลังประมวลผลอยู่นะฮะ ประมาณนี้นะครับก็อัปโหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยมันก็คำอธิบายอะไรมาพร้อมนะครับผมแล้วก็ชื่อเนี่ยมาพร้อมเลยนะแล้วก็ playlist นะครับเราไม่ได้เลือก playlist นะครับผมตรงนี้เราก็ต้องติ๊กไว้ที่ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กด้วยนะครับผมแล้วก็ทำการกดบันทึกนะถ้าใครอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มก็สามารถไปปรับแต่งในส่วนของรายละเอียดต่างๆในคลิปของเราได้นะครับโอเคทีนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมวิดีโอนี้ก็ไม่ได้เป็นสาธารณะด้วยตามที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับผมก็คือ unlist นั่นเองก็สามารถที่จะเอาลิงก์เนี่ยครับผมส่งให้ลูกค้าดูได้เลยหรือว่าแก้ไขอะไรต่างๆนี้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วค่อย ให้มันเป็นสาธารณะไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในการอัปโหลดไฟล์โดยตรงผ่าน Premiere Pro เลยนะครับผมไปยังช่องทางต่างๆเช่น Facebook หรือ YouTube ที่เราต้องการนั่นเองนะฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ